คือเราเป็นคนดูแลครอบครัว
ครับ
แต่ต้องให้ครอบครัวมาดูแลเราแทน
ครับ
แย่ผมจตุพรนะครับ เส้นเลือดสมองตีบครับ ตอนนี้ก็จะครบห้าปีแล้วนะครับแรกเริ่มเลยอยากทานแต่ไม่มีตังค์ผมก็ส่งข้อมูลตัวเนี้ย
ครับ
ไปให้เพื่อน
ครับ
คนหนึ่งที่อยู่สุราษฎร์เพื่อนคนนี้ก็เขาก็เห็นใจอ่ะเขาก็
อืมค่ะ
จองตังให้ผม
ค่ะ
คือ
ดีใจ
ค่ะดีใจ
ผมเสียดายตรงที่แรกๆเนี่ยที่เป็นใหม่ๆเนี่ยไม่เจอเดียวสกิแต่แรก
ใครเป็นคนดูแล
ค่ะ
ถ้าเริ่มต้นทานตั้งแต่แรกเป็นใหม่ๆน่าจะเร็วกว่านี้
ค่ะ
ครั้งแรกที่ทานเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีอะไรวิ่งขึ้นไปถึงสมองเราซึ่งเราไม่เคยได้รับตรงนี้มีอะไรข้างในอ่ะวิ่งไปเข้าไปตามเส้นเลือดตอบโจทย์แน่นอนครับถ้าได้ทานต่อเนื่องก่อนจะทานนี่คือเวลาเดินอย่าเดินแบบ
ค่ะ อันสักหน่อยเดียว
เท้าหงิกๆแล้วมันก็มันจะเหยียบพื้นไม่เต็มใช่ไหมฮะมันก็จะไม่มั่นใจเวลาเดิน
อ๋อ ค่ะ
ครับ พอทานแล้วรู้สึกเลยว่ามันมันแบได้มากขึ้น
อ๋อ
อาการเกร็งที่เท้าเวลาเดินเนี่ย มันจะน้อยลงสามารถที่จะแบติดกับพื้นไม่มากขึ้น
คือเดินไม่
คือการสั่งงานของสมองมันเปลี่ยนไปน่าจะเป็นผลจาก เอ แอล ซี โดยตรงผมคิดว่าเพราะว่าก็ไม่มียาตัวอื่นที่ผมทานนอกจากยาหมอที่ทานโรงพยาบาลประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่สำหรับคนที่เป็นโรคนี้นะฮะ ทานเถอะครับเห็นผลแน่นอนครับลองทานเลยครับ
ก็ ครับผม
แล้วจะรู้สึกแตกต่างกับจากที่ไม่เคยทานนะครับลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้ครับเป็นแล้วโรคนี้ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วแค่นี้ก็น่ากลัวที่สุดในชีวิตแล้วครับลองเถอะครับไม่ต้องลังเลแล้ว